แลบ่แพ้ร้อยเอ็ด บ่แลละบ่แพ้ร้อยเอ็ดบุญพระเวทงามตาน่าชม ได้กินละกะบุญขนม ได้กินละกะต้มขนมม่วนคักแน่ยามแห่กันลอนและเป็นตาอ่อนซ้อนเด้เมืองอีสาน มาเด้อ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ มาเด้อเฮามาม่วนขอเชิญชวนน้องและพี่สืบสานประเพณีของดีเฮาพื้นบ้านกันลงและคงไว้อีกต่อไปชั่วกับการให้โลกเขาเล่าขานว่าอีสานมีแต่หมองมวนเมืองอีสาน มีแต่หมองมวน
เอาสาธุสาธุ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
โอ้สาธุสาธุ
แต่ละเล่นจันเล่นจอยเสียงแคนลอยข้ามฟ้า เสียงพินดีดติดตรงเขาเรียกส่งกลองขับขานตุ้มเปิดตุ้มเปิดขบวนเสือเขาแห่กันโดดเด่นเป็นตำนานคนอีสานสืบกันมาคนอีสานสืบต่อกัน มา อีสานบอกเคยเหงาบ้านเมืองเฮามีแต่มวลอยู่ใส่แล้วแต่นวลมีแต่มวลกันเฮฮาบุญน้อยและบุญใหญ่ขึ้นปีไม่ออกพรรษา สดเสและเฮฮามวนกันมาตั้งแต่ปางใด มวนกันมาตั้งแต่ปางใด ทองและของเก่าอีสานเฮาบ่เคยลืมต่อเติมและเสริมเติมบ่เคยลืมจำใส่ใจมันปลูกและปลูกฝังมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายกี่กับกี่การผ่านไปบ่เหือดหายจากคนอีสานบ่เหือดหายจากคน อีสาน สุรินทร์ละเขามีงานสร้างทางอุบลละแห่ต้นเทียนใหญ่ ยโสงานบุญบั้งไฟอีกงานไม่ละทางเมืองขอนแก่น
งามๆนะครับ มีแต่ผู้รอๆงามๆนะครับพี่น้อง เอาปีหนึ่งมีเทียเดียวพี่น้องครับมวนเลย ครั้งหนึ่งครั้งเดียวเท่านั้นนะครับบุญกฐินนะครับ
ถ่ายลงเฟซเลยวะ
ต้องไปตามกาลเวลานะครับไม่ได้ไปนอกเหนือจากนี้นะครับ
อัดอัดส่งให้ผมเลยวะ
กัมปเมโทสัง ธรรมทเมพันเต วันทามิธัมมัง อัต
อยู่ดีกินดีบ่มีซึมเศร้าหน้าโอบ้านเฮาฮักแพงกันเด้อ
โอ้ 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 นอ ละละจันลันจอยเสียงแคนลอยข้ามฟากทงเสียงพินเดียดติดตรงเขาเรียดทรงคลองขับขานตุ้มเปิดตุ้มเปิดขบวนเสริมเขาแห่กันโดดเด่นเป็นตำนานคนอีสานสืบกันมาคนอีสานสืบต่อกัน มา อีสานบอกเคยเหงาบ้านเมืองเฮามีแต่มวลอยู่ใส่แล้วแต่ล้วนมีแต่มวลกันเฮฮาบุญน้อยและบุญใหญ่ขึ้นปีไม่ออกพรรษาสมเสและเฮฮามวนกันมาตั้งแต่ปางใด มวนกันมาตั้งแต่ปางใด ฮีตของและของเก่าอีสานเฮาบอกเคยลืมต่อเติมและเสริมเติมบอกเคยลืมจำใส่ใจพันผูกและผูกพักมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายกี่กับกี่การผ่านไปบอกเหือดหายจากคนอีสานบอกเหือดหายจากคน อีสาน มวนเด้ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ สุรินทร์เขามีงานสร้างทางอุบลและเฮียต้นเขียนใหญ่ ยโสงานบุญบั้งไฟอีกงานไม่ละทางเมืองขอนแก่นเมืองเลยแห่ผีพาโคนเมืองสกลแห่ปราสาทเพิ่ง งามหลายโอ้ยเป็นตาเบิ่งไหลเรือไฟละพระธาตุพนม อ่อนแลบ่แพ้รอยเอ็ด อ่อนแลละบ่แพ้รอยเอ็ดบุญพระเวทงามตานาชม ได้กินละกะปุ่นขนม ได้กินละกะต้มขนมมวนคักแน่ยามแห่กันนอนละเป็นตาอ่อนซ้อนเด็กเมืองอีสาน
นะครับพนมมือนะครับ
นางฟ้าของเรานำหน้าเลยนะคะตอนนี้
ครับเอาต่อเลยครับทีนี้ไปเลยครับ
ขบวนของเรานำหน้าเลยนางฟ้าจะตามหลังนะคะ
ครับไปเลย เดี๋ยวนางฟ้าจะตามหลังมาเลยครับมาเลย
ขบวนของเรามาให้หมดเลยนะคะ
มาเลยครับมา ศิษยานุศิษย์ของธรรมกายมาเลยครับมาเลย
มาเลยค่ะ ขบวนของเรามาให้สุดขบวนเลยนะคะตอนนี้จะให้นำหน้านางรำแล้วนะคะ
เหนือสุดบุรีรัมย์วัฒนธรรมล้ำค่าไม่น้อย พี่น้องไม่เลื่อนลอยอำเภอน้อยๆของดีแน่นใน มีหกสิบห้าหมู่บ้านตระการตายามบุญบั้งไฟ นาโพนั้นเด่นผ้าไหม สื่อออนไลน์ทั่วโลกติดตาม เรื่องลือผ้าสิ้นตีนแดง ต่างฮักแพงมากินส้มตอน รอยยิ้มสุดสะออนหน้าอ่อนซ้อนหนุ่มหล่อสาวงามติดเมืองติดเขตนาเชื่อ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พี่น้องจังหวัดมหาสา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รคาม ตะวันออกสะดวกไปยามติดเขตขาม
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยานสี สุรา ษฎร์ห้วยลำพังชู
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทา วันทามิสังฆัง อัปเมโทสัง ธรรมทเมพันเต วันทามิพันเตภควา
เอาสาธุสาธุ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้
โอ้สาธุสาธุ
แต่ละเล่นจันเลื่อนจอยเสียงแคนลอยข้ามฟ้า เสียงพินเดียดติดตรงเขาเรียกทรงคลองขับขานตุ้มเปิดตุ้มเปิดขบวนเสือเขาแห่กันโดดเด่นเป็นตำนานคนอีสานสืบกันมาคนอีสานสืบต่อกัน มา อีสานบอกเคยเหงาบ้านเมืองเฮามีแต่มวลอยู่ใส่แล้วแต่นวลมีแต่มวลกันเฮฮาบุญน้อยและบุญใหญ่ขึ้นปีไม่ออกพรรษาสวนเสและเฮฮามวนกันมาตั้งแต่ปางใด มวนกันมาตั้งแต่ปางใด เหตุทองและของเก่าอีสานเฮาบอกเคยลืมต่อเติมและเสริมเติมบอกเคยลืมจำใส่ใจมันปลูกและปลูกฝังมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายกี่กับกี่การผ่านไปบอกเหือดหายจากคนอีสานบอกเหือดหายจากคน อีสาน โอน โอ้โอ้โอ้ โอ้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 น้อโอ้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 น้อ สุรินทร์ละเขามีงานสร้างทางอุบลละแห่ต้นเทียนใหญ่ ยโสงานบุญบั้งไฟอีกงานไม่ละทางเมืองขอนแก่น
นะครับน้ำกับเอาอยู่กำลังมา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนแบบนี้ครับแบบนี้ให้นะครับกินน้ำก่อนนะ